อุ้มมือเฉียมากินข้าว วันนี้เฉียอยากอ้อน กินข้าวไหมครับ เฉียกินข้าวไหม อ้าวไม่กิน ผมโอ้โอ้ไม่กินอยากอ้อนผมอยากอ้อนครับ อ้าววันนี้ผมอยากอ้อนครับ เรากินข้าวไหมครับ กินข้าวไหม โอลี่ครับ <laughs> โอลี่ครับ กินข้าวไหมลูก หืมกินข้าวปะ ไปลงไปกินข้าวกัน กินข้าว อืม อืม ไป เออโอ้ไอ้ปิดขี้เกียจกันครับไปขี้เกียจกันครับอ่ะลูกอ่ะ กินได้หมดเลย เดี๋ยวไปตาม ไปตามหมูอ้วนมากินอาหารยมแมงจะลงไปแล้วเนี่ยแมงหวี่แมงวัน ต้องตาม ลีน่ากินแล้วนะลีน่ากินหมดก่อนเพื่อนเลย อันนี้ หมูอ้วน แอนนี่ มาหรือยัง มาเร็วๆเร็วๆมีเรียกเร็วๆมายังลูกอ่ะอ่ะ ไปไหนข้าวหนู ไปไปกินอาหาร เมื่อกี้ทำไมไม่มาตอนที่มีลงมากับพี่โอลี่อ้าวเชียงไปกินข้าวลูกไม่ต้องมาหาแม่มา มาครับมาเร็วๆมาเร็วๆ เป็นอะไรเนี่ยเป็นลูกแง่กัน <laughs> อารมณ์ ลูกแง่อะไรก็มันวะ พี่โอลี่ทำไมไม่กินไม่ใช่ของ ว่านของหนูสีชมพูลูกอันนั้นของพี่โอลี่ครับ เออ โอลี่ครับมากินให้หมดลูกเร็วๆ ข้างนอกมากินให้หมดเร็วๆมดมันเยอะ เร็วๆเอาไหมเนี่ย โอลี่ เอาไหม เอา อะ ไหน เอาไหมลูก แล้วทำไมต้องมานั่งกินข้างนอก อะ กินข้างนอกก็ได้อะ กินเลยกินให้หมดนะไม่งั้นเดี๋ยวมดขึ้น กินเลยครับ แมมๆเลยครับ โอลี่ครับเอ้ยโอ้โห โอเชียโอนค่ะ โอเชียโอนค่ะ อาเชียอ้อนเหรอลูกว้า โอ้ นี่ใครไม่เคยเห็นเชียอ้อนนี้นี่ อืม นี่ใครไม่เคยเห็น อืม อิ่มแล้วเหรอลูก อิ่มแล้วเหรอ อืม ส่วนใหญ่เขาจะเห็นแต่กัดเดี๋ยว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 มีคุยกันคุยกันอ่ะอ่ะ อ่ะเดี๋ยวมีคุยกันนี่ไงเตี๋ยก็อ้อนเป็นครับ เตี๋ยอ้อนมีเหมือนกันครับ ใช่ไหมลูก นี่วันนี้ก็อ้อน อืม เอาไปนอนเล่นในกล่องของหนู เอาไปนอนเล่นในกล่องเออไอหมูไม่ต้องยุ่งเลยมานี่ อ่ะหมูก็ไม่ต้องยุ่งไง ก็ไม่ต้องยุ่งไงมา วันนี้ไม่งอนกันนะคะวันนี้ไม่งอนเห็นไหมวันนี้จกพุงได้นะคะเห็นไหมเนี่ยเนี่ยวันนี้ไม่มีอะไรนะคะเนี่ย <laughs> นี่เมื่อวานนี้หมูงอนหมูก็เลยไม่ให้มีจกพุง ได้ไหมเมื่อวานนี้งอนค่ะงอนอะไรก็ไม่รู้ค่ะงอนอะไรก็ไม่รู้ค่ะเลยจกพุงมาหน่อย <laughs> นี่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 วันนี้ไม่งอนเลยจกพุงได้เต็มที่เลยค่ะ ตัวกลมๆอุ๊ยอุ้ยนั่นไง เพิ่งจะบอกเพิ่งจะบอก งอนอีกแล้วงอนอีกแล้วงอนอีกแล้ว <laughs> อันนี้ไม่งอนแต่อันนี้อยากเล่นเฉยๆค่ะอันนี้อยากเล่นเฉยๆ แมงมุมลายตัว แมงมุมลายตัวนั้น นั้นนั้นมันต้องการเลือกของอู้อู้ไม่ มันก็ วันนี้ไม่งอนแต่กัดเลยเหรอ กัดเลยกัดเลยนี่ปากหวอนี่นี่ปากหวอ ไหนจะปาก ไหนจะปากนี่เนี่ยปากหวอนี่